สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ heallamee Channel นะคะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ตะวันตกกับอาจารย์มิมี่นะ เอาละอาจารย์กลับมาแล้วนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขออภัยด้วยขอโทษ หลายๆคนที่รอคอยคลิปพยากรณ์ประจำเดือนมิถุนายนนะ แต่ว่าเนื่องจากอาจารย์เนี่ยติดเชื้อโควิดนะคะ แล้วก็ป่วยนะเกือบเดือนนะคะ เนื่องจากว่าอาจารย์มีโรคระบบทางเดินหายใจเป็นโรคพื้นฐานหลักของตัวเองอยู่แล้ว เป็นโรคประจำตัวเนาะก็คือไซนัสนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ติดเชื้อโควิด ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจเนี่ยอาจารย์จึงใช้เวลารักษายาวนานกว่าคนอื่นเขานะคะ แล้วก็อาจารย์ต้องทำงานเกี่ยวกับการใช้เสียงอ่ะแล้วก็ใช้ของเรื่องของสติการใช้คำพูดอยู่ตลอด เพราะฉะนั้น มันก็สำคัญมากๆกับการที่ต้องดูแลตัวเองให้หายขาดนะคะ เพราะว่างานของอาจารย์เป็นงานที่พยากรณ์ดวงชะตาคนเนาะ มันจะผิดเพี้ยนไม่ได้เลยค่ะ มันต้อง 100% จากข้างในออกสู่ภายนอกนะคะ อาจารย์ก็เลยรอคอยให้ตัวเองเนี่ย ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ เพื่อให้หายเร็วๆ ยังไงก็ตอนนี้ก็เกือบจะ 100% แล้วล่ะค่ะ อาจารย์ก็เลยคิดว่าต้องทำคลิปเดือนกรกฎาคมแล้วล่ะนะคะ ก็ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไตรมาสที่ 3 ของปีนะคะ เดือนกรกฎาคม 2565 นะ ว่าไปแล้วก็เร็วมากเลยนะคะ ปีหนึ่งตอนนี้ก็เราก็เดินทางมาสู่กลางปี 2565 แล้วนะ แป๊บเดียวเดือน 7 แล้วนะคะ เดือนกรกฎาคม เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ หรือว่าผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน จนถึง 21 พฤษภาคม คุณถือเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภตามโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ ทีนี้ในด้านของดวงชะตาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของดวงดาวที่โคจรอยู่บนฟากฟ้าเนี่ยนะคะ จะส่งผลอะไรต่อแต่ละลัคนาแต่ละราศีบ้างนะ อาจารย์จะพูดถึงในลักษณะของภาพรวมก่อน เพื่อจะได้ดูภาพรวมดวงชะตาทั้งหมดนะ เสียงอาจารย์จะค่อนข้างจะอู้อี้นะ จริงๆแล้วอาจารย์เกือบจะ 100% แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าอาจารย์ต้องล้างจมูกนะคะ ต้องล้างจมูกด้วยน้ำเกลืออยู่ตลอด เพราะว่าป้องกันไซนัสเนาะ มันก็เลยทำให้เสียงมันอู้อี้นิดนึงนะคะ ก็ทนฟังไปก่อนนะ <laughs> บางคนบอกว่าอาจารย์เสียงแบบนี้ก็เซ็กซี่ดีนะ อาจารย์มองว่ามันอู้อี้นะ มันรำคาญนิดนึง แต่เอาล่ะ ยังไงก็ตาม เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของดวงดาวก่อนนะคะ จะเห็นว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ดาวส่วนใหญ่ก็ยังโคจรแต่ว่าเริ่มจะมีการกระจายตัวแล้วนะคะ ดาวพฤหัสดาวแห่งโชคลาภก็ยังคงอยู่ในราศีเมษธาตุไฟนะ แล้วก็ดาวพฤหัสดวงนี้นะเป็นดาวที่ทรงพลังงานเรื่องของโชคลาภการขยายการทำให้เกิดผลเนี่ยเขากำลังจะเดินถอยหลังนะคะทุกคนเขากำลังจะเดินถอยหลังตั้งแต่วันที่28 กรกฎาคมก็คือสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้จริงๆแล้วปรากฏการณ์ของดาวที่ retrograde เนี่ยหรือว่าเดินถอยหลังเนี่ยก็จะเกิดขึ้นทุกๆปีอยู่แล้วนะทีนี้เวลาที่ดวงดาวเดินถอยหลังเนี่ยมันเหมือนคนเพี้ยนอะนะคะเหมือนคนที่เดินถอยหลังก็จะเพี้ยนนิดนึงเพราะฉะนั้นเวลาดาวพฤหัสเดินถอยหลังตั้งแต่ สิ้นเดือนกรกฎาคมจนถึง24 พฤศจิกายนนะคะก็จะส่งผลในเรื่องของพลังงานทีนี้จะส่งผลในรูปแบบไหนก็ต้องขึ้นอยู่กับแต่ละดวงแต่ละเดือนนะฮะว่าดวงดาวดวงอื่นส่งทำมุมส่งผลไหมนะแล้วก็ ในเรื่องราวของพื้นดวงแต่ละคนด้วยแต่พอพฤหัสถอยหลังเนี่ยเรื่องของพลังงานโชคลาภในบางคนอาจจะได้เข้ามาช้าหน่อยนะหรือมีเรื่องราวจากอดีตย้อนกลับมาให้คุณต้องแก้ไขต้องเกี่ยวข้องนะคะแต่บางคนก็ถือเป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวกรรมดีจากอดีตที่ได้ทำเอาไว้นะคะขึ้นมาเช่นกันล่ะทีนี้ปรากฏการณ์ในเดือนกรกฎาคมนะจูไลนะคะตั้งแต่วันที่5กรกฎาคมนะดาวพลังงาน2ดวงที่จะมีการย้ายราศีนะคะก็คือดาวพุธดวงนี้เข้าไปอยู่ในราศีกรกฎธาตุน้ำนะดาวพุธเป็นดาวเกี่ยวกับการสื่อสารนวัตกรรมเทคโนโลยีความคิดนะดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎเป็นราศีธาตุน้ำจะส่งผลให้เราเนี่ยจะมีความลึกซึ้งเราจะใช้อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องกับความคิดละเพราะกรกฎเป็นราศีธาตุน้ำเป็นราศีที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำ เจ้าราศีนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของอารมณ์จะชัดมาก ในเดือนกรกฎาคมนี้หลายๆราศีหลายๆคนก็จะมีความคิดที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์การใช้คำพูดความคิดการรับข้อมูลในบางคนจะมีความลึกซึ้งกว่าปกตินะคะจะมีสัญชาตญาณมากขึ้นในการเข้าใจความคิดของคนในการเข้าใจความรู้สึกคนโดยเฉพาะพวกลัคนาราศีธาตุไฟอย่างเช่นเมษธนูสิงห์เป็นพวกที่อาจจะรับรู้พลังงานของความรู้สึกหรืออารมณ์ความนึกคิดได้ที่ค่อนข้างที่จะช้ากว่าราศีอื่นนะพอดาวพุธเข้าไปในราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณอาจจะมีการรับรู้ถึงอารมณ์ของคนรอบข้างความรู้สึกมากขึ้นคือความคิดของคุณจะมีสีตามอารมณ์นั้นๆมากขึ้นนะคะซึ่งถ้าหลายๆคนเนี่ยอยากจะมีการตั้งเป้าหมายหรือ การสร้างฝันอะไรบางสิ่งบางอย่างและมุ่งหมายให้มันชัดเจนเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมอาจารย์มองว่าทำได้ล่ะแต่ว่าอาจจะต้อง จริงๆแล้วทางโหราศาสตร์เขาบอกว่าอาจจะไม่เหมาะกับการตั้งเป้าหมายเพราะว่าเราจะมีในเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องซะมากกว่าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอาจจะรอให้พลังงานของดาวพุธเนี่ยมีการย้ายราศีก่อนซึ่งเขาจะย้ายราศีอีกครั้งหนึ่งนะฮะดาวพุธเนี่ย ก็อยู่ในช่วงของวันที่ 19 กรกฎาคมเขาก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะก็คือให้ผ่านหลังจาก 19-20 กรกฎาคมไปแล้วนะในลักษณะของอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับความคิดก็จะเบาบางลงเพราะเวลาดาวพุธย้ายเข้าราศีสิงห์ตั้งแต่ 19 กรกฎาคมเป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะส่งผลในลักษณะของพลังงานที่มุ่งมั่นชัดเจนขึ้นเพราะสิงห์คือพลังงานความมุ่งมั่นไงราศีสิงห์คือพลังงานของความคิดใหญ่ความตั้งใจใหญ่การโฟกัสเป้าหมายนะคะที่ยิ่งใหญ่กว่านะคะที่ไม่ใช่แค่พูดละแต่เป็นการตั้งใจลงมือทำการโน้มน้าวจะเกิดขึ้นได้ดีมากๆหลังจากนั้นเพราะฉะนั้นเอาละไม่เป็นไรมันไม่ใช่เป็นข้อเสียนะคะแต่ถ้าหลายๆคนเนี่ยมีความมุ่งมั่นจริงจังอยากจะทำการใหญ่ว่างั้นอยากจะคิดอะไรที่มันใหญ่ๆอาจารย์อยากจะให้รอหลังจาก19กรกฎาคมไปก่อนนะคะก็จะดีกว่ามากๆทีนี้เนี่ยนอกจากดาวพุธแล้วดาวอังคารดวงนี้ ก็ย้ายพลังงานเข้าสู่ราศีพฤษภธาตุดิน อังคารเป็นพลังงานของธาตุไฟย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภธาตุดิน จริงๆแล้วมันก็จะส่งผลให้เรามีความมุ่งมั่นนะพฤษภคือกระทิงอยู่แล้วเป็นราศีของความมุ่งมั่นดื้อรั้นเด็ดเดี่ยวอยู่แล้วนะคะเวลาที่ดาวอังคารดาวพลังงานที่เป็นพลังงานความมุ่งมั่นย้ายเข้ามาอยู่เลยทำให้คุณเนี่ยมีความเด็ดเดี่ยวดื้อรั้นมากยิ่งขึ้นนะ แต่มันก็ยังดีกว่า การบุขุนหันพันแล่นที่มากกว่าตอนที่ดาวอังคารอยู่ในราศีเมษที่ผ่านมาดาวอังคารเดือนที่แล้วดาวอังคารอยู่ในราศีเมษหลายๆราศีมีความหุนหันพลันแล่นใจร้อนรีบๆตัดสินใจรีบๆทำนะเอาล่ะในเดือนกรกฎาคมนี้อังคารย้ายเข้าในพฤษภหลายๆคนก็จะมีความมุ่งมั่นมีความเด็ดเดี่ยวแล้วก็มีความนิ่งในการตัดสินใจไม่หุนหันพลันแล่นนะคะแล้วก็คุณก็จะมีความอดทนที่จะทำให้เป้าหมายสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะทีนี้ เดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งอ่ะเป็นสีน้ำเงินละกันทีนี้เนี่ยวันที่13นะคะ13กรกฎาคมก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าฟูมูลนะฟูมูลดาวอาทิตย์นะคะ เล็ง กับดาวจันทร์ฟูมูลนะเกิดฟูมูลขึ้นในราศีมังกรฟูมูลก็คือการที่เหมือนที่อาจารย์พูดว่าเหมือนเอาไฟฉายส่องเข้าไปในกล่องที่มืดมิดอ่ะเราจะเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นนะคะในกล่องกล่องนั้นว่ามันจะเจออะไรมันจะมีอะไรเกิดขึ้นทีนี้เดี๋ยวอาจารย์ค่อยจะมาแจกแจงให้ฟังแต่ละราศีว่าฟูมูลนิวมูลครั้งนี้ในเดือนนี้จะไปเจอกับเรื่องอะไรนะคะแต่ฟูมูลครั้งนี้อาจารย์จะบอกว่าเรียกว่า supermoon ดีกว่านะ supermoon ก็คือโอ้โหพลังงานดวงจันทร์ที่ส่องสว่างมากๆนะคะเรียกว่าอาจจะเป็น the last gate of the year ก็ได้นะ 100% illuminate อะ illuminate คือการส่องสว่างสุดๆ 100% เลยอะเขาบอกนะคะเพราะฉะนั้นเป็นครั้งที่2ของปีแล้วที่เกิด Supermoon พระจันทร์ขนาดใหญ่พลังงานค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะทีนี้ต้องมาดูว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรกับคนแต่ละราศีนะคะ full moon ที่เกิดขึ้นในวันที่ 13 กรกฎาคมพอดีเป๊ะซึ่งจะบอกว่าเป็นวันเกิดอาจารย์นะ <laughs> เป็นวันเกิดของอาจารย์ด้วยนะคะ 13 กรกฎาคม แล้วเนี่ยเหมือนกับ จักรวาลต้องการจะเตือนเนาะมันใกล้จะถึงมันเป็นการ shift energy ของดาวอาทิตย์ที่กำลังจะกลับมาวนทับตัวเองนะคะกำลังจะถึงวันเกิดอาจารย์ไงอาจารย์ก็เลยป่วยต้อนรับวันเกิดซะก่อนนะคะมันเป็นพลังงานของการ return การย้อนกลับนะอาทิตย์กลับเข้าในบ้านตัวเองนะฮะเนี่ยอาทิตย์อยู่ในราศีกรกฎเรียบร้อยตอนเนี้ยอาจารย์ก็เลยป่วยก็หลายๆราศีเวลาที่จะก่อนถึงวันเกิดตัวเองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นก็ดูแลระมัดระวังนะคะทีนี้ 13 กรกฎาคมเกิดฟูลมูนขึ้นพระจันทร์เนี่ยจะส่องสว่างสุดๆเนาะ supermoon นะบางคนก็เรียกว่า thunder moon นะหรือว่า buck moon นะ buck moon ก็เกิดจากเขาของกวางตัวผู้อ่ะจะเป็นเขาของกวางตัวผู้เรียกว่า buck นะคะมันเป็นช่วงเวลาเก็บเกี่ยวของทาง Western ของทางฝรั่งนะแล้วก็ มันจะเป็นการบ่งบอกว่าฤดูร้อนนะการเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเต็มตัวของฝรั่งนะของโหราศาสตร์ตะวันตกซึ่งก็หมายถึงว่าพระจันทร์เนี่ยฉายแสงคุณจะรับพลังงานที่ยิ่งใหญ่มากซึ่งในคืนนี้ก็เหมาะกับการทำ manifest นะ manifestation คือการขอพร การที่เราตั้งเป้าหมายกับจิตใต้สำนึกตัวเราแล้วก็ปรารถนาให้มันเป็นจริงหรือบางคนอาจจะทำ self talk นะการพูดกับตัวเองนะอีกอย่างหนึ่งเรียกว่า affirmation ก็ได้นะคะการทำ affirmation คือการพูดตอกย้ำกับจิตใต้สำนึกของตัวเองก็ดีเหมือนกันในคืนวันที่13กรกฎาคมนะ หลังจากนั้นในวันที่17กรกฎาคมนะดาวศุกร์นี่พลังงานของดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินและความรักก็จะมีการย้ายราศีนะคะ shift energy shift พลังงานเข้าสู่ราศีกรกฎเหมือนกันดาวศุกร์เป็นดาวพลังงานและความรักในวันที่17กรกฎาคม มีการย้ายเวลาดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีธาตุน้ำมันก็จะทำให้เรา sentimental ในความสัมพันธ์มากขึ้นรักมากขึ้นอบอุ่นใจมากขึ้นอ่อนโยนในความสัมพันธ์มากขึ้นมีความรู้สึกดีมากขึ้นนั่นเองนะคะเดี๋ยวต้องมาดูว่าแต่ละราศีเนี่ยดาวศุกร์ของคุณอยู่ในเรือนที่เกี่ยวข้องกับอะไรนะแล้วมันก็จะส่งผลกับคุณในเรื่องนั้นๆนะทีนี้หลังจากนั้นวันที่22กรกฎาคมดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะมีการเปลี่ยนพลังงานของดาวอาทิตย์และนะฮะ22กรกฎาคมเข้าสู่ราศีสิงห์พลังงานก็จะเฉิดฉาย ฉายแสงเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนะอาจารย์เลยบอกว่าหลายๆคนที่เป็นพลังงานราศีธาตุไฟหรือธาตุใดๆก็แล้วแต่นะถ้าจะให้ส่งผลที่ดีในเรื่องของความมุ่งมั่นพลังงานที่สุดๆนะฮะอาจจะต้องเป็นในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าในราศีสิงห์แล้วก็คือหลังจาก22กรกฎาคมไปแล้วและ28กรกฎาคมนะคะในเรือน ราศีสิงห์ วันที่ 28 กรกฎาคมก็จะเกิด New Moon นะ พระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่วันที่ 28 กรกฎาคมเกิดขึ้นนะคะ New Moon ในครั้งนี้ก็คือการเริ่มต้นเกิดที่ 5 องศาราศีสิงห์ เป็นการเริ่มต้นพลังงานใหม่ๆ energy ใหม่ๆนะ เดี๋ยวจะมาเกิด New Moon กับใครในเรือนราศีในเรือนอะไร เดี๋ยวอาจารย์จะพูดต่อไปในลักษณะของแต่ละราศีแล้วกันนะ อาจารย์จะบอกว่าตอนนี้ดาวเสาร์เขามีการ retrograde อยู่ก็คือเดินถอยหลังอยู่นะ ดาวเสาร์ก็ยังคงอยู่ในราศีกุมมีการเดินถอยหลัง หลายๆราศีเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับนำสิ่งเก่าๆได้กลับไปย้อนแก้ไขพลังงานเก่าๆปมจากอดีตย้อนกลับคืนมานะ เนปจูนเขาเดินถอยหลังอยู่แล้วนะคะ ดาวเสาร์ก็เดินถอยหลังถึงสิ้นเดือนประมาณ 23 ตุลาคมละนะ ทีนี้ดาวพฤหัสกำลังจะเดินถอยหลังเมื่อกี้อาจารย์บอก เดี๋ยวพอดาวต่างๆมาเดินถอยหลังหมดแล้วพฤหัสเสาร์เนปจูนพลูโตเดินถอยหลังอยู่แล้วนะตอนนี้นะคะ ก็จะส่งผลให้จักรวาลมีการเดินถอยหลังเคลื่อนที่นะ พลังงานต่างๆจะไหลไปสู่อดีตนะคะ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับกรรม กามาคามิกนะคะ จะส่งผลกับตัวของคนแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันแน่นอนหลังจากนี้ เอาละคนทำกรรมดีไว้ได้รับการเก็บเกี่ยว คนทำกรรมชั่วถึงเวลาที่จะต้องชดใช้กันละนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูนะ เดี๋ยวต้องมาดูในพลังงานแต่ละดวงนะคะ เอาล่ะ เรามาดูกันในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทางดวงดาวเนี่ยพฤษภเนี่ยนะคะเป็นราศีการเงินอยู่แล้วนะคะ แล้วดาวอังคารก็มีการเข้า มาทับในราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคมนะคะ ส่งผลต่อพลังงานกระตุ้นให้ตัวเองเนี่ยมีความมุ่งมั่นอยากทำได้จริงเหมือนที่อาจารย์บอกนะ มีความมุ่งมั่นอยากทำได้จริง ดื้อรั้นเด็ดเดี่ยวนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะนิ่งกว่าเดิม นิ่งกว่าตอนที่ดาวอังคารในเดือนที่แล้วที่อยู่ในราศีเมษนะคะ เพราะฉะนั้นก็เหมาะกับการตั้งเป้าหมายล่ะ เหมาะกับการที่คุณทำให้สำเร็จด้วยนะคะ โดยเฉพาะเป้าหมายด้านต่างๆ เป้าหมายด้านการเงิน ด้านการงานใดๆก็ตามนะคะมันก็มีส่วนสำคัญ มีส่วนที่ทำให้คุณได้สำเร็จ แต่ว่าไพ่ปรากฏขึ้นมาก็คือ The Ace of Pentacles 4เหรียญ แล้วก็ The Sun นะคะ บ่งบอกถึงความโชคดีทางการเงินในหลายๆคนก็มีเกณฑ์ มีพลังงาน ได้รับพลังงานที่ดีทางการเงิน แล้วเกิดโชคลาภที่ดีเกิดขึ้น ก็มีเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้น ทางด้านการเงินแม้ว่าดาวศุกร์จะย้ายเข้าเรือนที่ 3 ไม่ได้เกี่ยวข้องสักเท่าไหร่ พลังงานของการเงินของดาวศุกร์อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องสักเท่าไหร่ แต่หลายคนก็เกิดโชคลาภ โดยเฉพาะอาจจะเกิดกับพี่น้อง ลูกพี่ลูกน้องของตัวเองนะคะ หรือคนที่ทำลักษณะของธุรกิจซื้อมาขายไปพ่อค้าแม่ค้า หรือลักษณะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสื่อ เกี่ยวข้องกับ สาธารณชนสื่อสาธารณะอะไรต่างๆพวกนี้นะคะก็จะได้รับการตอบรับที่ดีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารก็ได้ก็จะได้รับการตอบรับที่ดีทางด้านการเงินเช่นกันนะทีนี้ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานล่ะเจ้าดาวศุกร์ย้ายเข้าเรือนที่3เมื่อกี้อาจารย์พูดไปแล้วและดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าลัคนานะคะเป็นดาวเจ้าราศีพฤษภด้วยพอเข้าเรือนที่3ก็ส่งผลชัดเจนในเรื่องของงานการสื่อสารงานการสาธารณะจะให้ผลดีมากๆนะแต่เนื่องจากมีดาวพุธเข้าไปอยู่ในราศีกรกฎด้วยอาจจะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ ความคิดการสื่อสารจะเป็นในลักษณะของการใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลทั้งที่จริงๆแล้วพฤษภเนี่ยเป็นไปได้ทั้งในเรื่องของเจ้าอารมณ์แล้วก็เป็นไปได้ในลักษณะของการใช้ตรรกะเหตุผลอะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้น เจ้าดาวพุธเนี่ยพอเข้าไปอยู่ในราศีกรกฎด้วยมันเลยทำให้คุณมีการใช้อารมณ์มากกว่าตรรกะความคิดก็ดูในเรื่องนี้ดีๆนะและดาวเสาร์ก็ยังคงอยู่ในเรือนการงานของคุณเพราะฉะนั้นในเรื่องงานอาจารย์มองว่าให้คุณนะคะแต่ดาวเสาร์เขาเดินถอยหลังนะตั้งแต่วันที่4 จูนที่ผ่านมาละ4มิถุนายนนะจนถึง23ตุลาคมเวลาดาวเสาร์เดินถอยหลังมักจะพาเรื่องของการงานสิ่งที่ตกค้าง unfinished business สิ่งที่ยังทำไม่จบกลับมาหาคุณให้คุณได้ทำได้แก้ไขนะคะทั้งที่เป็นเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีต่างๆนะฮะแต่อาจารย์มองว่าน่าจะเป็นเรื่องดีมากกว่าล่ะอะไรก็ตามที่ยังไม่จบยังไม่สิ้น จะกลับมาให้คุณได้รื้อฟื้นให้คุณได้แก้ไขเป็นการปูทางเพื่อนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะสิ่งที่ เป้าหมายในอนาคตที่รออยู่หรือความสำเร็จที่รออยู่ด้านการงานนั่นเองนะทีนี้ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวโชคลาภของคุณนะในปีนี้ทั้งปีแหละนะคะปี65ทั้งปีดาวพฤหัสก็เข้าไปอยู่ในราศีเมษนะก็อยู่จนถึง ตุลาคมนะคะดาวพฤหัสอยู่ในราศีเมษแล้วก็เป็นเรือนที่12ของคุณหลายๆคนเนี่ยเหมือนดาวแห่งพลังงานมันเข้าไปอยู่ในมุมอับของชีวิตอ่ะมันอาจจะส่งผลต่อคุณได้ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่แต่มันจะดีมากๆสำหรับคนที่ทำงานอย่างเช่นอาชีพหมอนะคะแพทย์หมอพยาบาลคนที่ทำงานในโรงพยาบาลเกี่ยวกับคนป่วยบำบัดรักษาคนไข้นะกระทั่งพวกพัสดีทำงานในเรือนจำทำงานกับนักโทษอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้พวกนี้จะส่งผลดีแทนนะคะหรือในเรื่องราวกระทั่งว่าคนที่ทำอะไรเป็นลักษณะของงานสีเทาๆนะถ้าบางดวงชะตาถ้าพื้นดวงคุณมีเกณฑ์การดีตั้งแต่พื้นดวงเนี่ยมันก็ส่งผลดีกับคุณน่ะการที่ดาวโชคลาภเข้าไปอยู่มุมอับก็ส่งผลดีได้เช่นกันนะคะ ทีนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างล่ะความรักความสัมพันธ์ดาวศุกร์เข้าไปอยู่ในเรือนที่3นะคะจะเด่นชัดมากในลักษณะความสัมพันธ์เกี่ยวกับพี่น้องลูกพี่ลูกน้องนะได้มีการเมคอัพ สานความสัมพันธ์กันนะคะสมานฉันท์กันคุณจะประนีประนอมมากยิ่งขึ้นนะคะทีนี้เนี่ยในเรือนที่7ของตัวคุณเองเนี่ยอาจารย์ย้อนกลับมาตั้งแต่วันที่16พฤษภาคมมันเกิด lunar eclipse หรือจันทรุปราคาเต็มดวงขึ้นในเรือนที่7หรือเรือนคู่รักเรือนคู่ของคุณนะเรือน relationship นะคะ พอมันเกิด lunar eclipse มันคือการจบอะมันคือการจบความสัมพันธ์จบการเคลียร์ประเด็นการปิดดีลได้อิทธิพลเนี้ยจะอยู่จนถึงเดือนตุลาคมหลายๆคนก็มีการจบสิ้นในความสัมพันธ์การปิดดีลได้การตกลงบางคนไม่จบกันก็ได้นะคะกับคู่แต่มันถึงจุดที่เขาเรียกว่าเข้าใจกันทำข้อตกลงกันได้ปิดดีลกันได้แล้วก็ไปต่อกันได้ในที่สุดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มากกว่าทีเนี้ยอิทธิพลตรงนี้สามารถเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมด้วยไหมเกิดขึ้นได้สิเพราะดาวอังคารมันเข้าทับลัคนานะคะของตัวคุณมันส่งผลให้มันกระตุ้นหลายๆอย่างมากกระตุ้นทุกเรื่องนะคะทำให้พลังงานคุณมันเหมือนกับไปเพิ่มเหมือนคนเอาพัดไปพัดกองฟืนน่ะให้ไฟที่กองฟืนมันลุกเหิมขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเหตุปัจจัยของการที่ระหองระแหงในความสัมพันธ์อะไรต่างๆอยู่แล้วเนี่ยมันก็ง่ายมากขึ้นกับการที่จะเลิกกันหรือจะจบสิ้นในเดือนนี้ก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้น ตัดสินใจดูดีๆนะคะแต่หลายๆคนที่เป็นคู่รักกันอยู่แล้วมีเป็นคู่จริงๆแล้วก็คือไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกันอยู่แล้วนะอาจารย์มองว่าคุณจะมาถึงจุดปิดดีลบางสิ่งบางอย่างคือตกลงกันได้เคลียร์กันได้จบประเด็นที่เราค้างคาใจกันได้ในที่สุดแล้วทำให้คุณ move forward นะเดินหน้าต่อกันได้นะคะอันนี้ถือเป็นเรื่องดี ถ้าเป็นในเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวล่ะจะเป็นยังไงนะเกิด New Moon ขึ้นในเรือนที่4นะ New Moon การเริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่ของดวงจันทร์นะวันที่28 ตุลา18 กรกฎาคมปลายเดือนเลยเกิด New Moon ขึ้นเพราะฉะนั้นอิทธิพลตรงนี้จะส่งผลในเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวชัดเจนมากนะคะมีการเริ่มต้นใหม่เคลียร์จบปิดประเด็นอะไรที่ไม่เข้าใจสมานฉันท์คุยกันรู้เรื่องมากขึ้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ทีนี้อย่างที่อาจารย์บอกแหละย้อนกลับมานิดนึงนะฮะ SE หรือว่า Solar Eclipse เดี๋ยวนะอาจารย์ลบแป๊บหนึ่ง เลอะเทอะแล้วนะคะ Solar Eclipse มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่30 เมษาเกิดขึ้นในเรือนที่1คือในราศีพฤษภในเรือนตัวเองนะคะเมื่อกี้อาจารย์ยังพูดไม่ทันหมดก็คือว่ามันส่งผลให้คุณน่ะหลายๆคนมีการลอกคราบอ่ะ เนี่ยเริ่มต้นใหม่กับตัวเองลอกคราบปฏิรูปเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะแล้วจริงๆอิทธิพลของมันเกิดขึ้นตั้งแต่พฤษภาจนถึงตุลาคมปีนี้6เดือนมันเกิดขึ้นได้ แต่เดือนนี้มันพิเศษหน่อยเพราะดาวอังคารมันเข้ามาทับมันกระตุ้นให้คุณปฏิรูปตัวเองเร็วขึ้นให้คุณมีการลอกคราบมีการเริ่มที่จะทำอะไรใหม่ๆกับตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะคะอาจารย์ถือว่ามันเป็นพลังงานที่เข้ามาส่งเสริมมากกว่าแต่ทีนี้เนี่ยอีกแง่มุมหนึ่ง แม้ว่ามันจะกระตุ้นให้เกิดเรื่องดีๆด้วยก็ตามแต่ดาวเสาร์ยังสแควร์กับอังคาร เพราะฉะนั้นในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของปัญหาต่างๆที่สามารถเกิดขึ้นอย่างฉับพลันอันนี้ยังควรต้องระวังมากๆในเดือนกรกฎาคมโอเคอย่าไปในที่สุ่มเสี่ยงอย่าไปในสถานที่ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคหรือต่อการที่จะทำให้คุณป่วยหรือมีปัญหาสุขภาพย้อนกลับเข้ามาในรายที่เป็นอยู่แล้วนะคะคุณก็ต้องมานั่งประเมินตัวเองดีๆนะคะโอเคในเรื่องของการเรียนการศึกษา นะคะเกิดฟูลมูนขึ้นในเรือนที่9เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศการเรียนการศึกษาวันที่13กรกฎาคมนะเกิดฟูลมูนขึ้นเพราะฉะนั้นหลายๆคนอาจจะมีการเริ่มต้นนะการศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมในความรู้อะไรต่างๆที่เรามีอยู่แล้วต่อยอดให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นหลายๆคนมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะช่วงกลางเดือนกรกฎาคมคุณจะเดินทางไงก็ตามอย่าลืมที่อาจารย์บอกนะอิทธิพลของดาวเสาร์สแควร์กับอังคารอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ในระหว่างนี้คุณมีการเลือดตกยางออกอะไรเล็กน้อยก็ตามนะอาจารย์อยากให้คุณทำเป็นเรื่องใหญ่เลยเพื่อเป็นการบ่งบอกกับจิตใต้สำนึกตัวเองว่าโอเคเราเจอปัญหานี้แล้วนะเราได้เผชิญกับปัญหาตรงนี้แล้วมันจะได้จบไปโอเคไหมส่วนเรื่องอื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรร้ายแรงนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภอาจารย์มองว่าเป็นเรื่องดีซะด้วยซ้ำการที่อังคารเข้ามาเนี่ยใช้พลังงานด้านบวกของมันนะส่งผลให้เรา active เถอะนะแล้วก็ระวังในเรื่องของ active เกินไปจนเกิดอุบัติเหตุหรือปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นได้แค่นั้นเองนะคะเอาล่ะก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคลิปนี้ไม่ได้เห็นหน้าอาจารย์เลยนะคะเพราะว่าอาจารย์ไม่พร้อมนะแล้วก็ <laughs> โอเคเหมือนกันนะเห็นหน้าอาจารย์บ้างไม่เห็นบ้างจะได้ไม่เบื่อกันนะคะเอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปให้อาจารย์ได้นะคะสอบถามกันมาได้ดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์อาจารย์ได้ค่ะขอบคุณมากลาไปแล้ววันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย